สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องคุณเป็กรถตู้มือสองเกรด A นะครับ วันนี้ผมคัดเกรด A มาให้นะครับ อีกคันหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ คันนี้ฮอถอหนึ่งเก้าห้าศูนย์ น่าสนใจเพราะว่าเบาะเขาสวยนะครับ คันนี้เบาะดีได้เบาะ วี พี สามแถวเก้าที่นั่งตัวใหญ่นะครับ นั่งสบายๆ และเลขไมล์เขากำลังดีนะครับ ไมล์เก้าหมื่นกว่ากิโล ราคาก็แค่ เจ็ดแสน กลางๆเท่านั้นเองนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ผมรบกวนพี่ๆสองวิ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถตู้สวยๆเข้าใหม่แบบนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งนะครับ อยู่ที่โรงช่างนะครับ ตอนนี้มีรถตู้จอดอยู่สิบกว่าคัน ผมเลือกคันนี้นะครับ เพราะคันนี้ น่าสนใจนะครับ เบาะสวยนะครับ คันนี้รอ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือใส่ล้อใส่ฝาครอบกระทะนะครับ แล้วก็ขัดสีใหม่อีกรอบนึงก็พร้อมส่งแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวกรอบหน้าด้วยครับ เปลี่ยนตัวกรอบไฟหน้านะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ ตัวด้านหน้านะครับ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ โฉม minor change แน่นอน ตัวไฟเป็น multi reflector นะครับ แบบหลอดฮาโลเจน ด้านล่างนะครับ มีไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้แล้วนะครับ ครบๆเลย ไฟก็สวยๆ ใสๆ ใหม่ๆ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ รอยสัน รอยโค้ง รอยมนของคันนี้นะครับ สำหรับฝากระโปรงหน้าสภาพเดิมดีสวยอย่างแน่นอน กระจกพับข้างไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ดำสนิทแบบนี้นะครับ ไม่ได้จอดตากแดดตากลมตากฝนอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้ ตัว ด้านหน้านะครับ แผงจิ้งหรีดก็ดำสนิทนะครับ สวยน่าใช้ มาดูผิวพรรณนะครับ ฝั่งขวากันบ้างนะครับ ตั้งแต่ตัวซุ้มล้อจนไปถึงลายลวดลายนะครับ ตรงกลางตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ สภาพสวยเดิมดีเงาแวบแบบนี้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน ถ้าเจอนะครับ ยินดีรับซื้อเต็มจำนวนนะครับ ถ้าเจอรถจากเพชรยนต์นะครับ ที่ขาย ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับสีใหม่นะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนและแถม ค่าเสียเวลาให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับ ซุ้มล้อนะครับ สภาพเงาๆใหม่ๆ ยางเป็นยาง Firestone นะครับ เดี๋ยวผมดูปีให้ คันนี้จะเป็นยางปีสองศูนย์นะครับ ของ Firestone นะครับ ดอกยางก็เหลือเยอะเลยนะครับ ด้านในพ่นกันสนิมให้ครบแล้วนะครับสำหรับด้านล่าง ตัวล้อคันนี้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงาน แต่เดี๋ยวเราจะใส่ฝาครอบกระทะให้นะครับ ฝาครอบนะครับ เราเปลี่ยนใหม่ให้ เพราะว่ามันมีรอยค่อนข้างเยอะ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับ พี่ๆสบายใจได้ซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับ ได้รถมือสองคัดคัดเกรด A นะครับ ให้พี่ๆชมกันนะครับ ให้พี่เลือกชมเลือกซื้อกันนะครับ นี่ล้อหลังนะครับ ซุ้มล้อหลังนะครับ ตัวพวกคานพวกอะไรนะครับ อยู่ครบๆนะครับ อยู่ครบๆนี่พ่นกันสนิมให้แล้วนะครับ ยางก็ดำๆนะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลย ยางเป็นของ Firestone นะครับ ยางของเราจะมีแค่ยี่ห้อ Bridgestone Firestone Michelin นะครับ แล้วก็ Dunlop นะครับ เป็นยางยี่ห้อดังๆนะครับ มาให้พี่ๆใช้กัน เราไม่เอายางนะครับ เกรด ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นหรือยุโรปนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าท้ายสวยครับ คันนี้ท้ายสวยจริง นี่ไฟก็ใสๆเงาๆใหม่ๆแบบนี้นะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบๆนะครับ คิ้วดำๆแบบนี้ ครับ ผมเปิดท้ายให้พี่ๆชมกัน นี่ท้ายเป็นแบบนี้นะครับ เบาะโซฟาใหญ่นะครับ สามแถวเก้าที่นั่ง ครับ ด้านบนก็สวยๆแบบนี้เลย ให้ดูตรงนี้นะครับ ท้ายเป็นเดิมนะครับ ท้ายเดิมคันนี้ ท้ายเดิมนะครับ ยี่ห้อไทโคอิโตะนะครับ ก็ตัวเม็ดอาร์คนะครับ เรียงตัวกันสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ซีลซิลิโคนอยู่ครบๆนะครับ นิ่มๆนะครับ ตัวโช้คเปิดปุ๊บเด้งปั๊บนะครับ โช้คนะครับ ก็สภาพเดิมดีนะครับ เรียงไล่ไล่เรียงขึ้นไปนะครับ เม็ดอาร์ค รอยมาร์ค น็อตยึด ฝากระโปรงท้ายไม่เคยขยับ ไม่เคยถอดเลยนะครับ น็อตยึดเดิมๆนะครับ นี่เม็ดอาร์คเรียงตัวนะครับ ซ้ายไปขวา ซีลซิลิโคนอยู่ครบๆ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไฟฝั่งนี้ก็ไฟแท้เดิมโรงงานนะครับ ของยี่ห้อไทโคอิโตะ แล้วเราก็มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายนะครับ วิธีดูนะครับ ก็คือต้องมีรอย mark นะครับ รอย mark ตรงนี้นะครับ สองจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้หกจุดนะครับ คันนี้เดิม ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน ให้ดูด้านในนะครับ ตัวเบาะเบาะใหญ่ๆ ด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้สีเทาอ่อน มีม่านให้ครบทุกบานแล้ว สวยๆนะครับคันนี้ นี่ให้ดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ รอยสันรอยคมรอยมนนะครับ ซุ้มล้อหลัง แล้วก็ลวดลายตรงกลาง ลวดลายด้านบน กระจกนะครับ ปิดติดฟิล์มให้แล้ว คันนี้ติดฟิล์มให้แล้ว เหมาะกับประเทศไทยมากเลยครับคันนี้ ฟิล์มค่อนข้างดำนะครับ ประมาณแปดสิบ ด้านหน้าหกสิบ คันนี้หกสิบ แปดสิบ เพราะประเทศไทยร้อนนะครับ ติดฟิล์มแบบนี้ผมว่าดี เพราะว่าบางคันเนี่ยติดฟิล์มซะใสเลยครับ สี่สิบ รอบคัน ลูกค้าซื้อไปต้องไปติดฟิล์มเพิ่ม แต่คันนี้ติดฟิล์มให้แล้ว หกสิบ แปดสิบ เหมาะกับการใช้งานจริงในประเทศไทยนะครับ ที่มีฤดูร้อน ร้อนมาก แล้วก็ร้อนโคตรๆครับ คันนี้เหมาะเลย เพราะติดฟิล์มให้แล้ว ด้านใน ด้านในมาดูด้านในนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมดีกว่า นี่สตาร์ทแล้ว ไมล์เก้าหมื่นเก้า ไมล์เก้าหมื่นเก้า ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน วิทยุเดิม วิทยุเดิมนะครับ เกียร์ manual ห้า speed นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปชม นะครับ ด้าน ห้องผู้โดยสารดีกว่า พาไปชมห้องผู้โดยสารว่าเบาะเนี่ยสวยอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่า นั่งสบายจริงหรือเปล่า คอนโซลสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ไอ้สีเดียวกับตัวรถตัวเบาะ ม่านก็สีเทาอ่อน ใสๆใหม่ๆสวยๆแบบนี้คันนี้น่าใช้นะครับไมล์ประมาณ เก้าหมื่น กว่าๆเนี่ยกำลังดีเลยรถห้าปีไมล์ เก้าหมื่น กว่าเฉลี่ยวิ่งปีละ สองหมื่น วิ่งปีละ สองหมื่น ก็ถ้าหารต่อสิบสองก็วิ่งเดือนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเราขับใช้งานเองปัจจุบันเผลอๆเกินนะครับคันนี้นี่วิ่งน้อยกว่าที่เราขับรถ นะครับปัจจุบันอีกขับไปทำงานขับไปส่งลูก ไปเรียน เอ่อขับไปธุระ ขับไปเที่ยวบ้างวันเสาร์อาทิตย์คันนี้ไม่น้อยกว่าที่เราขับใช้งานปัจจุบันอีกนะครับ นี่เพดานสวยๆเลย คันนี้ชอบจริงนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ผมเชียร์เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าเร็วๆนี้น่าจะติดจอง พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อผมได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ ยินดีให้คำปรึกษาด้านการออกรถซื้อสดจัดไฟแนนซ์ติดต่อผมได้แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ผมจะหาอัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้พี่ๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าพี่ๆเครดิตดีหรืออะไรเนี่ยนอกจากได้ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันผมก็ support ให้พี่ๆนะครับ ซื้อวันนี้ออกรถวันนี้พี่ไปผ่อนอีกทีประมาณปลายกุมภาพันธ์ปีหน้าเลย เก้าสิบ วันนะครับประมาณ เก้าสิบ วัน นี่ด้านหน้านะครับก็ดำๆสนิทนะครับระบบความปลอดภัยมีเบรก เอ บี เอส นะครับมีตัว ตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้แล้วนะครับนี่เกือบลืมนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับห้ามพลาดเลย เดี๋ยวผมไปเปิดด้านหน้าให้พี่ๆชมดีกว่าก่อนจะปิดคลิปกัน ดูด้านหน้านะครับดูพวกแผงอินเตอร์ดูคานหน้านะครับว่าแบบเฮ้ยคานยังตรงยังเดิมยังดีอยู่หรือเปล่า มีชนหนักพลิกคว่ำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมกัน ด้านใน อ่า นี่นะครับด้านหน้า ตัวแก้มนะครับแก้มก็เดิมนะครับน็อตไม่เคยขยับเลย นี่เม็ดอาร์คอะไรเนี่ยครับตัวเชื่อมที่หุ่นยนต์ยิงจับไฟหน้าก็เดิมโรงงานนะครับนี่มีโลโก้แบบนี้อยู่เดิมโรงงาน ตัว อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเขาก็เติมให้จนถึงแบบตัว full แล้วนะครับตัวขีดที่แบบต้องเติมแล้ว สติ๊กเกอร์มอกครบครบ นี่โลโก้โตโยต้าอะไรนะครับคันนี้อยู่ครบเลย ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอันนี้เลขตัวถังนะครับนี่อยู่ตรงนี้ คันหน้านะครับเดิมๆตรงๆลวดลายของเขาอยู่ครบครบคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับนี่ตัว เอ บี เอส นะครับเบรก เอ บี เอส ก็สายแบบนี้อยู่ครบๆเม็ดอาร์ครอยมาร์คอยู่ครบๆสติ๊กเกอร์เออตัวสติ๊กเกอร์แล้วก็ตัวรอยซีลทางมะพร้าวนะครับที่เป็นสีไข่ไก่ก็อยู่ครบๆแก้มขวานะครับก็น็อตไม่เคยขยับ มันดูที่ฝากระโปรงด้านบน สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับอยู่ครบๆแบบนี้รอยมาร์ครอยอาร์คซีลซิลิโคนเนี่ยต้องบอกเลยว่า โอ้โหไม่เคยทำใหม่นะครับกดไปนิ่มๆแบบนี้กดไปนิ่มๆแบบนี้เดิมแท้แน่นอน พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ วันนี้ผมขอฝาก Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ทะเบียนฮอถอหนึ่งเก้าห้าศูนย์ รถคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับ แต่รอพี่ๆโทรมาแชทมามาจองกันนะครับ ผมพาพี่ๆจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศ ไปนู่นเลยครับภาคใต้นะครับ ก็จัดมาแล้วนะครับ สุราษฎร์ภูเก็ต หรือไปเชียงรายนะครับ ผมก็พาไปจัดมาแล้ว อุดรนะครับ นครพนมนะครับ ส่งไฟแนนซ์ไปจัดมาหมดแล้วนะครับ รอพี่ๆอยู่นะครับ รอพี่ๆเลือกนะครับ คันไหนนะครับ จองปุ๊บ เดี๋ยวอีกวันสองวันนะครับ ไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านนะครับ แล้วพี่ๆก็มารับวันรับรถเลยนะครับ ผมจะอัปเดตทางคลิปวิดีโอทางรูปถ่ายให้พี่ๆทุกวันว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง คันเนี้ยต้องบอกเลยว่าประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือใส่ฝาครอบล้อกระทะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนของเหลวนะครับ เช็คของเหลวทุกอย่างก็พร้อมใช้งาน สนใจติดต่อได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ แอดไลน์ที่เบอร์นี้ หรือโทรเข้าที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ แชทมาคุยกันมาปรึกษากันได้ครับ มีแผนออกรถเมื่อไหร่คุยกันได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ